ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สแคปมาเนียกลับมาแล้วนะจ๊ะ วันนี้จะมาเปิดกล่อง The Stationary Selection นะคะ ของเดือนธันวาคมนะ กล่องมานานมาก น้องมานอนรอตั้งแต่ต้นเดือนนะคะ ตอนนี้ปาไป ปลายเดือนแล้วเนาะ เลยคริสต์มาสแล้วนะคะ เพิ่งมาอัพนะคะ ก็มาดูกันเลยจ้า คือจะค่อยๆเปิดจากแผ่นที่เขาให้มานะคะ ของเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนพิเศษนะ ไม่รู้จะมีอะไรพิเศษหรือเปล่านะ เราจะไล่ไป จากรายการที่ 1 เลยแล้วกันนะคะ เป็น Naughty Efficient Notebook นะคะ Our First Ever Collaboration ที่เป็นcollaborate กับ Naughty นะคะ Bing Very Own Techno Planner นะคะ ของปี 2021 นะ ต้องวันนี้แน่ๆเลยจ้ะ เราจะดูทีละอันกันนะ อันนี้แน่เลย ว้าว เป็น planner ของปี อันนี้เป็นซองนะ เป็น planner ของปี 2021 นะคะBeen around the business ก็คือ 70 ปีนะ คนที่เขาไป collab ด้วยนี่นะคะ แล้วก็เป็น Japanese เป็นแบบว่า คือรู้จักกันดีอะถ้าสมมุติว่าคนที่ เขียนพวก planner นะคะ ก็จะรู้จักแบรนด์นี้ดีนะ นี่เป็น collab เห็นไหมอะเป็น collab กับ The Stationary Selection นะคะ ก็จะมีตัวอักษร เป็นสัญลักษณ์นะ ของ The Stationary Selection หน้าปกก็จะเป็นสีดำนะ มืดตึ๊ดตื่อเลย <laughs> เห็นไหมเนี่ย เออ มันมืดมากเลย นะ ข้างในก็จะเป็น ชื่อยี่ห้อนะคะ คือ Naughty นะคะ ข้างในก็จะเป็น ปฏิทินเนาะ แล้วก็เป็นรายวันนะ 12 เดือน อันนี้ checklist ต่างๆ ก็เขียน checklist ข้างหน้าก็ได้นะ นี่แล้วก็เป็นรายสัปดาห์นะคะ แล้วก็จะมี กระดาษคั่น เอ้ยมีไอ้ด้ายคั่นเนาะนี่ แล้วข้างหลังก็จะเป็นเหมือน มันจะมีภาษาญี่ปุ่นปนอะเนาะ เพราะว่ามันเป็นแบรนด์ภาษาญี่ปุ่น มันเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นเนาะ นี่แล้วก็มี grid แบบนี้นะคะ มี grid ให้เนาะ ด้านหลังนี่มันเป็น info ของญี่ปุ่นอะซึ่งเราก็ไม่รู้คืออะไร แล้วก็นี่รถไฟฟ้าด้วย ผังรถไฟฟ้าเนาะ ของแต่ละเมืองแน่เลย ซึ่งเราอ่านไม่ออก <laughs> ก็เก๋ๆดีนะ อันนี้คืออะไรไม่รู้อะ อันนี้เป็นสเกล เป็นกระดาษแบบสเกลเนาะ เป็น address เป็น memo ต่างๆ นี่จดตรงนี้ก็เป็นแบบเหมือนสมัยก่อนอะเนาะที่ผู้ใหญ่เขาจด name จดชื่อจดอะไรอย่างเงี้ย แฟกฝึกอะไรเงี้ย ก็จะดูเป็น classical นิดนึงนะ อันนี้คืออันไหนที่เรายังไม่ได้จดแล้วก็มีตัวคั่นตรงนี้ให้ด้วยนะคะ ที่เขาเขียนเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันเป็นthis specific planner offer a monthly Gantt chart system นะคะ เป็น monthly แล้วก็เป็น weekly ในหนึ่งเพจ layout นะคะนะ ก็ดีนะเก๋ๆก็คืออันนี้แหละ เนี่ย weekly monthly ในหนึ่งเพจ layout อย่างนี้ นี่นะคะ เก๋มากเนี่ยนะ แล้วก็เหมือนเวลาไอ้ที่เขาวาง layout มันจะค่อนข้างโอเค แล้วก็ the compact size เนี่ยก็จะทำให้เราสามารถที่จะแบบ carry around ไปได้ทั่วนะคะ ก็คือง่ายสำหรับการพกพานะ เล่มนี้ สีก็จะคลาสสิกนะคะ สีดำนะ ใส่ซองไว้ก่อน ชิ้นแรกนะ ต่อไปชิ้นที่สอง ชิ้นที่สองเป็น Font Fountain Pen แล้วจ๊ะ ก็คือเป็น Fountain Pen Parent Company is one sponsor one of the biggest stationery exhibition ก็จะเป็นในงาน exhibition ที่ญี่ปุ่นนะคะ This fountain pen นี้ in the skeleton body อุ้ยอุ้ย fountain pen in skeleton body คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวนะขอหาก่อนนะ ใช่นี้หรือเปล่า เดี๋ยวนะ ขอหาแป๊บนึงนะ น่าจะเป็นอันเนี้ย skeleton body ก็คือเป็นโครงแบบนี้นะคะ โครงใสๆนะ แล้วก็allow you to see ก็คือเห็น ink ข้างในที่เราเขียนนะคะ แล้วก็ nib a fine but more in line with the European fine nib standard นะคะ ก็จะให้เส้นที่เป็น standard include a converter so that you can use your own fountain pen ink but please also feel free to use one of the many color that you also include ก็คือสามารถที่จะเปลี่ยนหมึกได้นะ มันจะเป็นหมึกข้างใน มันเป็นลักษณะใสๆแบบนี้ แล้วก็จะเปลี่ยนหมึกข้างในได้นะคะ นี่ fountain pen แบบลักษณะใสๆแบบนี้นะ เขาก็จะมีหมึกมาให้อะไรเงี้ย ให้เราเปลี่ยน ส่วนอันนี้นี่น่าจะเป็นฝาหรือเปล่า ฝาของอันนี้นะ เดาเนี่ย ยี่ห้อมันก็คือฟอนเต้อะไรสักอย่างนะคะ ก็คือเอามาสวมตรงนี้ก็จะเป็นปากกาหนึ่งแท่งนะ ส่วนหมึกนี้ก็คือหาซื้อได้นะ แล้วแต่เราจะใช้หมึกสีอะไร สวยนะ ปลายมันสวยมากเลย Fountain แล้วเขาก็จะให้เป็น Fountain Ink ก็คือเป็น ink มาให้ นี่ Fonte Ink นี่คือให้ ink มาเยอะมากเลยนะคะ สารพัด ink ก็คือเราเอา ink เข้าไปใส่ในนี้นะคะ ก็จะสามารถเปลี่ยนได้ตามที่เราต้องการ ให้ ink มาเยอะมาก สำหรับใช้เปลี่ยนในนี้ เฮ้ยนี่เก๋อะ นี่ ink เป็นหลอดๆนี้นะ มันเป็นยังไงอะขอดูนิดนึง <laughs> ไม่เคยใช้นะคะ นี่มันเป็น ink หลอดอย่างเงี้ย แล้วเราก็ใส่เข้าไป ที่ปากกา แล้วก็สามารถจะเปลี่ยนได้แล้วแต่ตามที่เราต้องการ อะไรประมาณนี้นะ อันนี้เนี่ยเขาเขียนว่า มันเป็นหลอดหมึกใช่ไหม มันเป็นหลอดหมึกที่ How fun is this ก็คือมันจะมี10สีนะคะ that you can use freely with your font ก็คือสามารถเปลี่ยนได้อะไรเงี้ย I currently have the pink เขามีสีชมพู แล้วก็ มันก็แปลกดีเนาะ เพราะว่าเป็นสีชมพูแล้ว enjoy ในการเขียนอะไรเงี้ย เขียน journal ได้นะคะเนี่ยมีหลายสีมากเลย สีชมพู สีอะไรต่อสีอะไรนะคะ เยอะแยะ นะ ต่อไปก็จะเป็น Cameo Sticker นะคะ ไหนดูซิ Cameo Sticker นี่คือมาเป็นชุดเลยนะ มาเป็นแพ็คใหญ่ แบบนี้เลย Cameo Sticker ก็คือเป็นสติกเกอร์สำหรับติดพวกแบบ planner หรือพวกอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ขอดูก่อน เขาเขียนว่าเป็นสติกเกอร์ที่ I include this as I thought we were quite versatile made out of the thin washi ก็คือทำมาจากวาชีนะคะ material แล้วก็มีสีที่มันจะเป็นสีเป็น palette ให้แบบนี้ You can of course use them for painting and making, but I can also be used for journal too. I enjoy the face that the sticker set it compact and travel friendly ก็คือมันเป็นสติกเกอร์ที่ทำเหมือนเป็นแบบแถบสีนะ คือเราพอพกไปใช้ได้ เดี๋ยวดูก่อนนะ ก็คืออารมณ์มันเป็นยังไง <laughs> ก็ไม่รู้นะ มันเป็นอย่างนี้ค่ะ มันเป็นสติกเกอร์ที่แบบว่าเขาตัดมาแล้วนะ เป็นสีสีแบบนี้ สีแบบนี้แล้วเราสามารถดึงออกมาได้เลยนะ นี่จะเป็นสีสีแบบนี้ เป็นพาสเทลนะ เก๋ๆ เวลาใช้ก็คือเอาออกมาได้ก็สามารถแปะใน journal อะไรได้ แล้วก็อันนี้มันเป็นพับมาเป็นเล่มแบบนี้ได้ พร้อมพกอย่างนี้ พกง่ายอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ก็จะประมาณนี้นะ เก๋ๆ อะไรอย่างนี้นะ นี่ก็คือแบบที่เขามีให้ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ต่อไปก็จะเป็น MT V collab กับ Morris นะคะ เป็น washi tape How much I enjoy MT Band ก็จะเป็น collab กับ Morris นะคะ แล้วก็เป็น One Core Orange Border พา 2020 Autumn Winter Collection นี่ ก็จะเป็นลาย corner แบบนี้นะ เป็น corner แบบนี้ ออกลายแบบลายดอกส้มหรืออะไรเงี้ย เขาบอกเป็น collab ระหว่าง MT กับ Morris นะคะ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ในกล่องก็จะมี China Japanese Tea มาให้ นี่ ชาไม่ใช่ China อะไรก็ไม่รู้อ่ะ เป็นชาแล้วก็เป็น Japanese Tea มัทฉะ blend อะไรสักอย่าง มาให้หนึ่งอัน อันนี้ก็ทั้งหมดของ The Stationary Selection นะ ของเดือน December นะคะ ก็จะประมาณนี้นะ ก็โหเรานึกว่าจะได้กระเป๋าหรืออะไรอย่างงี้นะ เดือนนี้ก็ยังไม่ได้นะ ก็ยังไม่มีนะคะ ก็จะประมาณนี้นะ นี่ถ้าก็เอามาให้ชมกันนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย